ร้อยเอ็ด เปิดโรงพยาบาลสนาม หกสิบ เตียง อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด วันนี้ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เวลา สิบหกนาฬิกา นายชยันศิริมาศ ผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ด เป็นประธานเปิดโรงพยาบาลสนาม อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด หกสิบ เตียง ณ วิทยาลัยสงฆ์ร้อยเอ็ด ตำบลนิเวศ อำเภอธวัชบุรี จังหวัดร้อยเอ็ด โดยมีนายวิเชียรสุดาทิพย์ นายอำเภอธวัชบุรีกล่าวรายงาน ผู้ร่วมพิธีประกอบด้วย เจ้าคุณพระราชพรหมจริยคุณ เจ้าคณะจังหวัดร้อยเอ็ด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์พระครูวาปี จันทคุณ ผู้อำนวยการวิทยาลัยสงฆ์ มหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ทันตแพทย์หญิงศิริรัตน์ศิริมาศ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ด นายชูศักดิ์ราชบุรี ปลัดจังหวัดร้อยเอ็ด นายแพทย์ปิติทั้งไพศาล นายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดร้อยเอ็ด
นายแพทย์ประกาศ เจริญราษฎร์
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลธวัชบุรี นายเอกภาพพลซื่อ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดร้อยเอ็ด นางรำพันธ์แสงมาลัย สาธารณสุขอำเภอธวัชบุรี หัวหน้าส่วนราชการ และผู้เกี่ยวข้องร่วมพิธี สถานการณ์โควิด สิบเก้า อำเภอธวัชบุรี ณ วันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ อำเภอธวัชบุรี มีผู้ป่วยโควิด สิบเก้า มีผู้ป่วยรายใหม่ มีผู้ป่วยสะสม ห้าสิบเอ็ด ราย เสียชีวิต หนึ่ง ราย สืบเนื่องจากสถานการณ์การระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีแนวโน้มสูงขึ้น ผู้ป่วยที่มีความประสงค์เดินทางกลับมารักษาตัวที่บ้านเพิ่มมากขึ้นทุกวัน อำเภอธวัชบุรีจึงเห็นความจำเป็นที่จะต้องจัดหาสถานที่เพื่อรองรับให้ผู้ป่วยได้รับการรักษาที่ทันท่วงที จึงได้จัดตั้งโรงพยาบาลสนามอำเภอธวัชบุรีขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อรองรับผู้ป่วยยืนยันโควิด สิบเก้า ไว้ดูแลรักษาแบบผู้ป่วยใน และดูแลผู้ป่วยที่อาการไม่รุนแรง ใช้เป็นสถานที่เพื่อดูแลรักษาผู้ป่วยที่มีอาการคงที่ และได้รับการส่งตัวมาจากโรงพยาบาล โดยโรงพยาบาลสนามอำเภอธวัชบุรี สามารถรองรับผู้ป่วยโควิด สิบเก้า ได้จำนวน หกสิบ เตียง